พัฒนาการของน้องเดมี่เป็นเด็กที่อัจฉริยะจริงๆค่ะ ล่าสุดน้องเดมี่ทำสิ่งนี้ได้แล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าโตไวจริงๆค่ะสำหรับลูกสาวแห่งชาติของเราที่พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยสามารถทำหลายอย่างได้แล้วนะคะ นั่นก็คือครอบครัวของแมทธิวลิเดียที่มีลูกน้อยที่อบอุ่นค่ะอย่างพี่ดีแลนและน้องเดมี่ค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นขวัญใจของประชาชนเพราะใช้แววความสวยความหล่อกันมาตั้งแต่น้อยๆเลย และอย่างน้องเดมี่เองนั้นก็เป็นลูกสาวแห่งชาติค่ะที่บอกได้เลยนะคะว่าพัฒนาการของเขานั้นดีจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องเดมี่สามารถนับ 1-10 เป็นภาษาอังกฤษได้แล้วล่ะค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าพัฒนาการหนูน้อยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ